อโรคยาปรมาลาภา ความบ่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ เพื่อวัตถุประสงค์ดังกล่าว คณะมิตรสัมพันธ์ สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดขอนแก่น สำนักประชาสัมพันธ์เขต 1 กรมประชาสัมพันธ์เสนอ ละครสั้นมัจจุราชที่มองบ่เห็นตัว สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่าน พบกับชาวคณะมิตรสัมพันธ์ ในละครสั้นมัจจุราชที่มองไม่เห็นตัวอีกเช่นเคยนะครับ รายการนี้จะนำเสนอเรื่องราวใกล้ตัวที่เป็นอุทาหรณ์สอนใจ เพื่อให้ทุกคนได้ประพฤติปฏิบัติใช้ชีวิตประจำวันด้วยความไม่ประมาท เพราะความประมาทนั้นเป็นหนทางนำไปสู่ความตายได้ครับ หากท่านผู้ฟังมีเรื่องราวที่เห็นว่าเป็นประโยชน์ เป็นข้อคิดเตือนใจแก่ผู้ฟังทั่วไป อย่าลืมส่งเรื่องราวของท่านเข้ามาที่คณะมิตรสัมพันธ์ สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดขอนแก่น ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น รหัสไปรษณีย์ 40000 นะครับ
ละครสั้นมัจจุราชที่มองบ่เห็นโตจากบทประพันธ์ของเพชรรัตน์ วังละหา มื้อนี้เสนอตอน ข้าศึกบุก
ไอ้แล่ประหลัด มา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 เบิงมาเบิงเพียบีได้แจ็คพอตไปเต็มๆเลยค่ะแบบนี้
โอ้ยได้แจ็คพอตมามันก็แฮงดีตัวเลยครูบีถือว่าโชคดีเลยรางวัลใหญ่พุ่นเด้อเนี่ยโอ้ยบ่ดีใจนำติเนี่ยโอ้ยก็แม่นไอ้แหล่ได้เลยเนาะ รางวัลแจ็คพอตนี่นะชุดใหญ่เนี่ย30 ล้านเนี่ยเป็นเศรษฐีชั่วข้ามคืนโอ้ย อันนี้ยังว่าเว้าซื่อๆคิดไปนำหลับตาไปนำก็มีความสุขเลยเด้อเนี่ย
โอ
คันมัน้ถือแท้ๆเนี่ยมันสิได้ใช้บ่ล่ะเงินมันสิเป็นบ้าก่อนเนาะ
เออนั่นสิครับครูบีครับ
สุขไปตลอดชาติเลยเด้อนี่
ใช่ครับนั่นแหละผมก็คิดตามทิดแหล่ครับครูบีครับแค่คิดผมก็มีความสุขตามไปด้วยแล้วครับโอ้อยู่ดีๆก็จะได้กลายเป็นเศรษฐีในชั่วข้ามคืนนี้ถ้าว่าถูกกันจริงๆนี้ทิดแหล่อย่าลืมผมก็แล้วกันนะครับผมจะตามทิดแหล่ไปทุกที่เลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สบาย
อันไอทิดแล่คุณประหลัดอย่าฟ้าวฟันไปไกลปานนั้นค่ะ
เอายังไงอะครับ
กันแจ็คพอตของบีนั่นก็คือว่าทึกใบสั่ง
โอ
เอา
โอ้
้
ยเนาะเนาะเขาว่าอันบีนั้นขับรถไวเกินกำหนดพะนะ
อืม
ใบสั่งนั้นโอ้ยส่งมาฮอดหน้าบ้านเลยเด้ แล้วก็มีภาพจากกล้องวงจรปิดชัดเจนเต็มเต็มทะเบียนรถแม่นคักขนาดค่ะชัดเจนเลย
โอ้ โอ้ โอ้ย
โอ้ย
<laughs>
ก็ว่ามันแจ็คพอตลอตเตอรี่30 ล้าน
โอ้แล้วใบสั่งพี่น้องแม่งมา
โอ้ยแล้วดีใจนำมันเก้อตัวนี้เนี่ย
โอ้
โอ้ยแจ็คพอตใบสั่งมันนี่โอ้ย ไปถือมาแต่ทางใดล่ะอันมัน ครูบี
โอ้ยเนาะจักบ้งใดเนาะ
โอ้ยเป็นนักซิ่งอยู่ทางใดเนาะปกติก็คือบ่เห็นขับรถเร็วพอปานใดก็ได้นี่
โอ้ย
เมื่อนั้นฟ้าวนำอีหยังก่อนนะคือได้ใบสั่งมาครูบี
เออ ใช่ใช่ครับใช่ครับใช่ครับเอ้ยปกติผมก็เห็นว่าครูบีขับรถแค่ประมาณ70-80เท่านั้นเองนี่ครับครูบีเห็นบอกว่าชอบขับช้าๆเพราะว่าช้าๆนี่จะได้พร้าเล่มงาม
เออ อืม เดี๋ยว
ช้าแต่ชัวร์ไม่ใช่เหรอครับเอ้า
เออแม่นอยู่
แล้วเป็นยังไงมายังไงถึงได้โดนจับความเร็วรถได้อะครับเมื่อขับช้าๆไม่น่าจะโดนนะ
เออบีก็งงๆนี่ล่ะบีก็เลยเอ๊ะบีก็เลยขับบ่ไหวนะเป็นหยังมันทึกๆจับความเร็วจังซี่
อืม เออนั่นสิครับ
บีก็เลยลองมาถามคุณปลัดกับมาไอแล่เบิ่งนี่น่ะเนี่ยมาซอยกันเบิ่งนี่นะเพิ่นว่า
อืม
อืม
เนี่ยเขียนไว้ว่าวันที่15เดือนก่อน15เดือนก่อนเอ๊ะแม่นผู้ใดขับรถนะ เอ๊ะบ่แม่นบีเด้เพราะว่าบีนั้นบ่ได้ขับรถเร็วเด้คุณปลัดไอแล่
อืม เอ
โอ้
๊
เออแม่นผู้ใดก็
นั่นสิครับนั่นสิครับใครเป็นคนขับ
อืม
เอ๊ะอ๋ออ๋อผมนึกออกแล้วครับครูบีครับทิดแหลครับวันนั้น
หือ
อืม
ที่ว่ามีทั้งผมมีป้านงมีทิดแหลแล้วก็ครูบีอะครับ
อืมอืมอืม
ที่ว่าวันนั้นเราไปงานขึ้นบ้านใหม่ของครูโอเว่นกันไงครับ
โอ้
จำได้ไหมครับวันนั้นอ่ะวันนั้นอ่ะ
โอ้โอ้โอ้แม่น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 เออ
เออเออเออใช่แล้วก็คนขับรถเอ๊ะคนขับรถใครนะ เอ๊ะ
โอ้สายตาคือง่วงมันทางเดียวเนาะบัดนี้เนาะ
แม่นแล้วค่อยว่าแล้วแม่นผู้ใดกัน
โอ้
โอ
อย่างว่ากันอย่างว่า
้
ผู้นี่ล่ะบ่ต้องไปว่าผู้ใดดอกครับไอ้แหล่เลสซิ่งนี่ล่ะไอ้แหล่เลสซิ่งนี่ล่ะ
โอ้อย่างนี้นี่เอง
มันเลดส่งเลดซิ่งอย่างไรฮะน่ะเออ
โอ้ยจำได้แล้วจำได้แล้ว
โอ้
ตาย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 ้ตายตาย
โอ ยบ่แม่นหยังดอกมื้อนั้นมันก็ โอ้ยมันอีหยังเนาะไปงานมาบ่ล่ะ
อืม
มันก็เจ็บท้องซะแล้วบัดเนี่ย
อืม โอ้ยไปกินมะม่วงที่ไหนมาครับ
นี่มื้อนั้นเนาะฟ้าวซั่นเดียวโอ้ยมึงจะเข้าห้องน้ำเนาะ ปั๊มก็อยู่ไกลไกลเอง
อืม
อืม
ไอ้แหล่ก็เลยสวมวิญญาณเลนซิ่งนักแข่ง
<laughs>
ค่อยว่าแล้ว
เอ้ามันมีตัวบังคับเด้อคันเร่งก็โอ้
อืม
โอ้มิน่าแล้ววันนั้นเห็นขนลุก
ย บ่ไหวบ่ไหว ข้าศึกมันก็บุกมาคักกันเนาะห้วย
อืม
ฮอดประตูเมืองแล้วเฮ็ดจังไดบาดเนี่ยโอ้
ๆอืม
ย อาดลาดท่านแล้วคันเร่งมีแต่ก็เหยียบให้เบิดเลย ปานนงได้ ยิกสวงไว้ซั่นตัวนี่ห้วยแล่ๆมาฟ้าวแท้มาฟ้าวแท้บ่ฟ้าวจังได๋ข้าศึกข่อยมา
อืมอืมอืมแม่นอยู่
อยู่ประตูเมืองแล้วอยู่ประตูเมืองแล้วโอ้ยโจมตีหนักบักคักเนาะ
อืม
ว้ยเกียบแม่นบ่รอดแล้วล่ะโอ้
อืม
ยคันว่าซั่นเรียบร้อยเลย
โอ้ย
อุ๊ย
เหม็น
เป็นตะเม็น
โอ้มิน่า
เป็นตะเม็นขับรถ
มิน่า
เหม็นทั้งคัน
เออดีนะครับเออไม่งั้นเห็นวันนั้นขนลุกกันอยู่ใช่ไหมครับ
บ่แม่น
โอ้ที่ว่าไวๆนี่ฟ้าวอย่างเดียวนี่แหละว่าติ
นึกออกแล้ว
ว่าแล้วว่าแล้วเนี่ยบีก็พยายามเบิ่งเด้เบิ่งในรูปเอ๊ะคนขับมันก็บ่ค่อยชัดเนาะแต่ว่าเบิ่งส่งนี่บ่แม่นเจ้าของแท้ๆละแต่ว่ามันส่งคือไอ้ทิดเล่นั่นล่ะบีว่านะ โอ้ย ซันบีก็สิฟ้าวไปจัดการจ่ายค่าป้งค่าปรับไปก่อนเด้อให้มันเรียบร้อยก่อนเพราะว่าบีก็ย้านคือกันเด้ว่ามันสิเฮ็ดผิดกฎหมายนี่นะ ต้องจ่ายค่าปรับแบบนี้นี่ล่ะเนาะ
เอาแม่นเบิ่งดีๆบ่ล่ะครูบี ว่าแม่นรถถูกสวมทะเบียนติ
บ่
<laughs>
ทะเบียน
ว่าแม่นรถถูกสวมทะเบียนติ
ชัดเจนขนาดนี้
บ่ยากดอกมาเอามานี่มานี่เอามาให้อ้ายแหล่นี่อ้ายแหล่สิไปจัดการให้
อุ้ย คือใจดีแท้ละ
ไปฟ้าวดอก
เออ
แล้วไปส่งใบสั่งเนี่ยมาอยู่กับไอ้แหล่นี่สบายเดี๋ยวไปจัดการให้บ่ต้องห่วงบ่ต้องห่วงบ่มีผู้ใดฮู้นำเฮาดอกเอามาให้อ้ายเดี๋ยวอ้ายไปจัดการให้
แม่น แม่นบ่ล่ะมันสิแม่นบ่ล่ะนี่นะ
แม่น
แต่ว่านะครับอย่าเพิ่งชะล่าใจกันไปนะครับ เนี่ยถ้าว่าไม่ยอมไปจ่ายค่าปรับทิดแหล่รู้ไหมว่าตอนนี้เนี่ยครับทางกรมการขนส่งทางบกอะร่วมกับสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะเขามีการลิงก์ข้อมูลเชื่อมข้อมูลกันเรียบร้อยแล้ว
เอ้า
เออเขาว่าจะมีการบังคับใช้กฎหมายจราจรเริ่มวันที่1 เมษายนนี้เป็นต้นไปนี่ถ้าว่าไม่ไปปรับนี่ก็น่าจะมีผลละครับ
เอ้า มันสิมีผลอีหยังบ่ล่ะประหลัดบัดเนี่ยอ้าวคือเป็นตาย้านแท้ล่ะ
โอ้ย
เอ้าแต่ก่อนนั้นมีคนเคยบอกว่าเอาใบสั่งนั้นบ่ไปจ่ายค่าปรับก็บ่เห็นเป็นหยังว่าซั่นแม่นบ่
อืม
อืม
คือไอ้แล่ว่านั่นน่ะ
อืม
แม่น
ก็ยังขับรถไปหั่นมานี่ได้ตามปกติบ่เห็นเป็นหยังเลยเด้
อืมใช่ครับใช่ครับแต่ว่านั่นมันเมื่อก่อนครับเมื่อนาน
อืม
เออ
มาแล้วครับ
อืม
แต่ว่าตอนนี้ครับปัจจุบันนี้เลยครับทางกรมการขนส่งทางบกนั้นก็ได้ร่วมมือกับสำนักงานตำรวจแห่งชาตินี้มีการจัดทำบันทึกข้อตกลงภาษาอังกฤษเรียกว่า
อืม
MOU
อ
อื
เออืเป็น
ม
ม
ความร่วมมือการเชื่อมโยงข้อมูลทางอิเล็กทรอนิกส์ครับเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการบังคับใช้กฎหมายว่าด้วยการจราจรทางบกเพื่อลดการกระทำผิดกฎหมายก็จะได้มีการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนด้วยครับทิดแหล่ครับ
โอ้ อื
โอ้ย
ขับเร็วๆนี่โดนแน่ๆ
ม
เอ
ครับ
ตาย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 บัดเนี่ย
อแต่ว่า มันมีรายละเอียดอิหยังแน่ล่ะครับคุณปลัดผมก็อยากรู้คือกันเนี่ยผมก็เป็นคนใช้รถใช้ถนนผมก็
อืม
อืม
เป็นคนขับรถ เร็วพอสมควรอยู่เดะล่ะ
เออ
ก็มันเป็นอย่างนี้
ประหลัดประหลัด เพิ่นเพิ่มโทษเพิ่มอีหยังบ่ค่าป้งค่าปรับไหนนี่มีบ่
อืม
มีครับมีครับ
เออ
มันเป็นอย่างนี้ครับตั้งใจฟังนะครับเนี่ยครับคนที่ทำผิดกฎจราจรนะครับที่ได้รับใบสั่งจากเจ้าพนักงานแล้วก็ไม่ได้ชำระค่าปรับในเวลาที่กำหนดนะครับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยก็จะแจ้งข้อมูลผู้ค้างชำระให้กับกรมการขนส่งทางบกครับ
อ
ทำให้การแจ้งให้เจ้าของรถหรือคนมาติดต่อในขั้นตอนที่มาขอชำระภาษีประจำปีเนี่ยให้มาเสียค่าปรับด้วยครับ
ืม อ
แล้วคนืที่ไปต่อภาษีรถยนต์ประจำปี
ม
นายทะเบียนจะรับต่อภาษีแต่ยังไม่ได้รับเครื่องหมายแสดงการเสียภาษีหรือว่าที่เรียกว่าป้ายภาษีป้ายวงกลมนะครับตอนนี้มันเป็นสี่เหลี่ยมแล้วนะ
อืม
อันนั้นเลยครับโดยจะได้หลักฐานชั่วคราวแทนป้ายภาษีซึ่งมันก็จะมีอายุประมาณ30วันนะครับไม่ใช่ประมาณนะครับ30 วันเลยครับ
อืม อื ม
อืม
อืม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 
แล้วก็เพื่อ ให้ไปชำระค่าปรับที่ค้างให้ครบภายใน30วันนะครับจึงจะสามารถรับไอ้ป้ายวงกลมป้ายสี่เหลี่ยมนี้ได้ครับ
เออ อ
ก็จะมีอายุ 30วัน
ื ม
ถ้าไปชำระค่าปรับที่ค้างให้ครบภายใน30วันก็จะสามารถได้มารับป้ายภาษีได้ครับ
อื
ไม่งั้นก็ค้างอยู่อย่างนั้นแหละครับโดนตำรวจเรียกอยู่เรื่อย
ม อันถามแด่คุณปลัดแล้วคันเฮาไปจ่ายค่าปรับเนี่ย
ครับ
ไปตอนที่เฮาต่อภาษีเลยทีเดียวได้บ่หึมันสิได้บ่คุณปลัด
อื ม ก็ได้อยู่นะครับถ้าเราชำระค่าปรับพร้อมกับลงทะเบียนต่อทะเบียนภายในทีเดียวก็ทำได้ครับ
อ๋อ
แล้วก็จะได้รับเครื่องหมายแสดงการเสียภาษีได้เลยทันทีครับก็ตั้งแต่วันที่1เมษายนนี้เป็นต้นไปนะครับก็จะเริ่มใช้แล้วแต่ว่าจะไม่มีผลย้อนหลังนะครับคือก่อนหน้านี้ไม่มีนะแต่จะมีตั้งแต่วันที่1เมษายน
อืม อืม
โอ
ปีนี้แหละครับ
ว้ายบัดเนี่ย
้
เพิ่นคือเข้มงวดคักแท้ละเนาะ
เข้าใจแล้ว เอ
อื
อืม
อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
มใช่ครับใช่ครับ
ไม่สิไปยึดออดบ่ยอมเสียค่าปรับบ่ได้ตัวนี้แหม
ใช่ครับ
แม่น
เออสิมีปัญหาตอนไปต่อทะเบียนรถตัวนี้โอ
ใช่ครับ
อืม
้แต่ก่อนมันสบายสบายเด้แล้วบ่
อืม
เออ
ล่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
แสดงว่าเพิ่นนี่ แบ่งเงินกันแบ่งค่าปรับให้กันลงตัวแล้วตัวนี้เพิ่นจังโอเคกัน
<laughs>
เออแต่ก่อนมันกินฝ่ายเดียวนี่
โอ้ยเพิ่นเอิ้น
เออบ่ได้โอ
MOU ร่วมมือกัน
โอ้ย้เขาร่วมมือกันครับทิดแหล่ครับ
เออเนาะ
เออ
เอ้
อืมอย่างนี้ครับทิดแหล่ครับครูบีครับถ้าว่าโดนใบสั่งก็ต้องรีบไปดำเนินการชำระค่าปรับแล้วนะครับจะได้
ยเนาะ
อืมอืม
ปลอดภัยหายปลอดภัยหายห่วงไม่เป็นปัญหากันทีหลัง
เออ โอ้สิได้ขายรถซะเนาะเนาะ
เนาะจะได้ไม่ต้อง
ใจเย็นๆไอ้แล่อย่าฟ้าว
เออสิได้
อืม
ขาย
ขายรถสิไปซื้อม้าดอก
เว้ย
โอ้ย
มายังมาตกแล้วเท่าใด
เออซื้อม้ามาขี่ดอกจังสิบ่ได้เสียค่าปรับ
อืม
อุ้ยบ่แม่น
อืมผมขี่จักรยานไม่เป็นไรครับอืม
ผอ.โรงเรียนติเออ
เออ
<laughs>
แต่บีว่าเนาะคันสิให้ดีที่สุดเลยนะ
ใช่ครับ
ขับรถนี่ก็คือต้องปฏิบัติตามกฎจราจรตามกฎหมายให้ดี
อ๋อเห็นด้วยครับเห็นด้วย อืม
แล้วคือสำคัญที่สุดก็คือว่าปลอดภัยนั่นล่ะ
อื
เพิ่นก็เอามาตรการนี้มาก็ให้เฮาระมัดระวังนั่นล่ะบีว่านะ
ม อืมใช่ครับใช่ครับจะได้ปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ
อืม
ขณะนี้ท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังละครสั้นมัจจุราชที่มองไม่เห็นตัวจากชาวคณะมิตรสัมพันธ์อยู่นะคะหากท่านมีข้อเสนอแนะและคำติชมรายการโปรดส่งมาที่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดขอนแก่นถนนกสิกรทุ่งสร้างตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น รหัสไปรษณีย์ 40000 และต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านผู้ฟังติดตามรับฟังละครสั้นมัจจุราชที่มองไม่เห็นตัวของเราต่อไปได้เลยค่ะ โอ้ อีหยังล่ะนี่ มาพร้อมหน้าพร้อมตากันคักแน่แท้ทิดแลคู่บีปลัดโอ้พร้อมหน้าพร้อมตากันก็ดีตัวนี่เป็นจังได
อืม
อืม
ค่ะป้านงมาอยู่คือสิเงียบเหงาเนาะเมืองดูนั่นโอ้ยนั่งอยู่ผู้ละมุมผู้ละแก่อยู่หั่นน่ะ
อืม
ป้านงก็ไปเป็นสาวกรุงเทพโดนหายเนาะโอ้ย
โอ้ย
โอ้ยเนาะคุณหมอเนาะมันก็ส่งเป็นเงียบๆเป็นเงาๆแป๊ะๆคือกันเด้ปะหนงบ่อยู่นี่เนาะ
ก็จังซี่หมอก็เป็นแปลกๆคือกันเคยได้เว้าได้จาเคยได้หัวเนาะเคยได้กินอีหยังแซ่บๆฝีมือป้านงเนาะเว้าแล้วก็คิดฮอดนึ่งปลาตำแจ่วนั่นแหมทิดแหละปลาก็อยู่
อื ม
อืม
ในสระหลายๆหั่นแหมหัง
แม่นครับ
บ่มีผู้เฮ็ดสู่กินเนาะ
อืม
ทิดแหละก็บ่ค่อยได้อยู่หน้างานเนาะตอนนี้เนาะ
ช่วงนี้มันงานหลายเด้
อืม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 
เอาจังใดก็เฮ็ดงานก็ระมัดระวังดูแลสุขภาพเจ้าของเด้อทิดแหละ
ครับ
ช่วงนี้เห็นผู้นั้นเป็นนั่นเป็นนี่ หลายกันอยู่เด้ กับหน้างานอันหมอลำเนาะว้ายจะมาตีมันขามันยิงอีหยังกันกระดอกกระเดียบุ้ยทุกมื้อนี่ก็เดย
อืม โอ้ ย เป็นตาย้านให้เนาะหลังเทื่อก็ได้บ่กล้าไปเบิ่งเด้อันเขามีไลฟ์ส่งไลฟ์สดนั่นเบิ่งทางนั้นเอากันหยังว่า
อืม
จังว่าจังว่า
ฟ้อนอยู่หน้าทีวีฟ้อนอยู่หน้าคอมนั่นล่ะเอาวะอืม
ออกจากบ้านไปซื่อๆว่าสิไปซื่นไปม่วนจังใดจังตายก็มีเจ็บก็
อื
อืม
มีจักมันอีหยังทุกมื้อนี่คนแม่จิตใจแม่
ม
อุ้ย
หมอขึ้นฮอดอันปะนงเมื่อวานก็เลยวิดีโอคอลไปหาแหม
อืม
ปะนงละหัวเตินหัวเตินบอกว่าโอ้ยลูกหลานพาไปเที่ยวมองหันมองนี่หาเรื่องเมื่อก็พาไปนั่ง้เรืออยู่ในคลอง
อืม โอ
ป๊าดสะอ่อนแท้อืม
โอ้ย ยังว่าเพิ่นว่าเพิ่นม่วนดีตื่นหูตื่นตาดีแต่ว่าหาลางเทื่อก็ขึ้นฮอดบ้านอยู่คือกันล่ะเพิ่นว่า
อืม อืม
อู้อิจฉาเพิ่นอยู่ดอกได้เป็นสาวกรุงเทพกลับมาสิบ่ขาวปุ้ยลุยอยู่ติเหอ
โอ
โอ้ยเพิ่นสิอยากเมือบ้านบ่ล่ะหั่นน่ะ
้
<laughs> ที่แรกสิบ่ได้อยู่บ้านผู้เดียวโดนเติบอยู่ติเหอ
โอ้ก็ยังว่าอยู่เอ้าแต่ว่าปกตินี่ผู้ใดไปกรุงเทพเขาเจ้าสิพาไปนั่นเนี่ยลูกหลานสิพาไปเที่ยวสวนสัตว์เด้
<laughs>
เอามาคุยสิโอ้ยลูกหลานข่อยพาไปเที่ยวสวนสัตว์พุ่นแหละโอ้ยคักหลาย
อยู่ขอนแก่นนี่ละวะ
อืม
ไม่เดี๋ยวนี้เพิ่นบ่พาไปแล้ว
แม่น
บ่แม่นเพิ่นไปหาทั่ววายหันวายนี่ไปเที่ยวหันเที่ยวนี่กินหันกินนี่ติกรุงเทพมันของหลายเนาะคนหลายของหลายเนาะ
อืม
อืม
โอ้ย เว้าไปเว้ามาก็ลืมตัวล่ะลืมข้าแต่เว้าอันอื่นอยู่คือจังซี่คือจังซี่ให้หมอเว้าก่อนหมอย่านหมอลืมช่วงนี้ก็เสี้ยนเป็นอัลไซเมอร์อยู่มีแนวให้คิดหลาย อันหมอว่าสิมาแจ้งข่าวนี่ล่ะฝากข่าวคุณปลัดฝากข่าวพวกเฮาทุกคนนี่ล่ะ
ค่ะ
ให้ไปซอยกันบอกพี่บอกน้องเฮาแน่คุณปลัดก็ไปออกหอกระจายข่าวเฮาแน่เด้อ เรื่องอันนี้แหมอันสปสช.นี่แหมสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินี่แหมเพิ่นฝากข่าวกับหมอมาซั่นเด้เพิ่นมาส่วนคนที่มีสิทธิ์บัตรทองนี่แหม
อืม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 เคยได้ยินอืม ค่ะ
ให้เขาไปตรวจสุขภาพฟรีตั้ง6รายการ
ป๊า
ปีละ1เทื่อ
ด
แล้วก็ง่ายๆบ่ได้เสียเวลาไปร้านยาที่เขาร่วมโครงการนี่ร้านยาเขาร่วมโครงการกว่า600ล้าน600แห่งทั่วประเทศพุ่นเด้หลายแห่งยังว่าห่วย
คือดีเนาะ
เนี่ยโอ้มันก็ดีตัวแบบสินะคุณหมอ ผมก็มีสิทธิ์บัตรทองผมก็สิได้ไปตรวจสุขภาพปีละเที่ยได้คือกันตัวนี้แม่นบ่คุณหมอ
แม่นตัว
แม่น
เนาะดีๆมันก็สิได้ฮู้ตัวสุขภาพเจ้าของเนาะร่างกายเจ้าของมันมีโรคมีภัยหยังแน่ คันมีหยังแล้วเห็นแต่เนิ่นๆมันก็สิได้รับการรักษาทันแม่นบ่
แม่น จังว่า
แต่ว่าคัน
เห็นบ่
ผู้ใดเป็นโรคเป็นภัยนี่ก็ ไปโรงพยาบาลผู้ใดบ่ทันได้เป็นโรคเป็นภัยก็สามารถที่จะไปตรวจสุขภาพได้เนาะคุณหมอเนาะ
แม่นกะฮู้เอาไว้ป้องกันเอาไว้ก่อนมันสิสายนั่นไหมเห็นบ่
อืม
คันว่าตรวจพ้อมะเร็งถ้าเป็นระยะเริ่มต้นมันรักษาเซาแม่นบ่ละทิศแล
แม่นครับ
คันระยะ3ระยะ4อีหยังจังซี่มันก็บ่ไหวแล้วมันรักษาช้าแม่นบ่ล่ะอันนี้
อืม ครับ
อืม
ก็สิได้ฮู้ไว้ก่อนมันเถาะบ่
แม่น
อืม
เป็นก็สิได้แฮ่งดูแลสุขภาพเจ้าของถูกทางถูกหม่องแม่นบ่ล่ะทิศแหล่
อืม ครับ
แม่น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 อย่างคุณหมอว่าแม่นอย่างไอ้แลว่าแท้ๆเนาะเฮาต้องบ่ละเลยเนาะต้องหมั่นดูแลตรวจสุขภาพของเนี่ยซุปีเด้
อืม
จะค่อยฮู้ทันโรคอันใดบ่ดีก็ฟ้าวรักษามันโลดเนาะ
แม่น
อย่างผู้หญิงเนี่ยโอ๊ยถึงมะเร็งเต้านมมะเร็งหั้นมะเร็งนี่เป็นตาย้านคือหยังเนี่ย
โอ๊ยบ่อึดบ่อยากหม้องสิเป็นมะเร็งผู้หญิงนี่ก็เดย
อืม
มดลูกแน่ปากมดลูกแน่ปีกมดลูกแน่เต้านมแน่
โอ้จริงเลย
โอ้ยหลาย
อืม แต่ว่าเบิ่งสถิติแล้วนั่น ผู้ชายเด้อตายย้อนมะเร็งหลายกว่าผู้หญิง <laughs> มันก็แปลกอยู่เลยเนาะ
เอากับผู้ชายใช้ชีวิตโลดโผนเด้เสี่ยงเด้ไหนสิกินเหล้าสูบยาผู้หญิงเพิ่นบ่ค่อยเป็นจังซั่นเด้ล่ะ
เออ อื มโอ
อื้ม
นี่ล่ะหมอก็เลยว่าเอ้าเข้าท่าตัวหลายเลยฝากมาบอกต่อเป็นโครงการดีๆเพื่อสุขภาพของคนไทยแหม แล้วก็ไปใช้บริการอยู่ร้านยาที่เพิ่นติดสติกเกอร์ใหญ่ๆเอาไว้นี่ร้านยาของฉัน
โอ
อื
้
ม
เห็นบ่เคยเห็นอยู่แม่นบ่เพิ่นติดเอาไว้หั่นล่ะร้านยาของฉันเ
เคยเห็นอยู่แวบๆครับเคยเห็นอยู่
แสดงว่าฟรีตัวเนี่ย
พิ่น เอาก็ฟรีตัวเนาะ
โอ
คันว่าของฉัน้นี่ฟรีหมดเลยเด้อของฉันน่ะ
อืม
<laughs> บ่แม่นของพระเด้
<laughs>
นี่ล่ะเพิ่นให้บริการในการสร้างเสริมสุขภาพเพื่อคนไทยคนที่ถือบัตรอันบัตรทองนี่เนาะ
อื ม โอ้โอ้โอ้ผมว่าน่าสนใจดีครับว่าแต่คุณหมอครับรายละเอียดมันเป็นยังไงบ้างอะครับผมสนใจชักสนใจนี่เดี๋ยวจะไปได้ไปประกาศในหอกระจายข่าว
คือจังซี่คุณประหลาดคนที่มีสิทธิ์บัตรทองนี่เนาะสามารถสิไปตรวจคัดกรองสุขภาพได้ฟรี6รายการอย่างน้อยปีละ1เทื่อ
ครับครับ
เพื่ออีหยังเพื่อที่ว่าให้เฮาได้รู้ภาวะร่างกายเจ้าของว่า
อืม
ตอนนี้นี่ภาวะเฮาเป็นแบบใดแน่เฮาเสี่ยงสิเป็นอีหยังแน่แม่นบ่เฮาเสี่ยงเป็นเบาหวานตรวจค่าตรวจเยี่ยวตรวจหยังมาแม่นบ่ทิศแหละ
อืม
แม่นครับ
มันน้ำตาลมันก็สิสูงแม่นบ่ล่ะตรวจน้ำตาล
อืม อืม
แม่น
ในเลือดตรวจจากเยี่ยวก็ฮู้ตัวเนาะ
อ
หาลาง
ืม
อืม
คนเหี่ยวมาเอาหมดบ่มักนะไม่มักเหี่ยวแท้เนาะ มันหวานแล้วเด้แม่นบ่ล่ะก็เสี่ยงก็อันตรายแล้วแม่นบ่บัดที่นี่มาตรวจจังซี่น่ะตั้งฟรีตั้ง6รายการแล้วก็ปีละเทื่อนึงนี่หมอว่ามันพอดีพอดีเด้เฮาสิได้ฮู้ภาวะร่างกายของเฮาว่ามันเป็นจังได พอฮู้ว่าเอ้าเสี่ยงอันใดเฮาก็สิได้ปรับพฤติกรรมเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงเฮาซั่นตัวแล้วบัดนี้เพิ่นก็แบ่งออกเป็นตามช่วงอายุพร้อมเด้ คือจังซี่ช่วงเป็นวัยรุ่นเป็นเด็กน้อยเนาะบ่ค่อยเจ็บค่อยป่วยเป็นหยังเด้เพราะว่าอันใดมันดีหมดเนาะอวัยวะสุขภาพมันดีหมดเด้ช่วงอายุ15ฮอด34ปีนี่เพิ่นสิกะคัดกรองดัชนีมวลกายคือห่าลางคนนี่เด็กน้อยเนาะกินหลายมันอ้วนเนาะอาหารสมัยใหม่มีแต่แป้งมีแต่น้ำมันมีแต่ของทอดของหยังก็ไปคัดกรองดัชนีมวลกายไปเมืองความดันโลหิตคัดกรองความเสี่ยงจากการสูบยาสูบนี่ล่ะ
นั่นล่ะ
การดื่มแอลกอฮอล์มันอยู่ช่วงวัยกำลังกินกำลังเที่ยวได้นี่15ฮอด34ปีนี่แล้วก็พวกสารเสพติดแม่นบ่ล่ะแล้วบัดนี้ถ้าผู้ใดติดยาสูบติดหยังแล้วถ้าอยากเศร้าอยากเลิกจังสิเพิ่นก็สิมีโปรแกรมการลดบุหรี่ให้พร้อมเด้
อุ๊ยดีเนาะดี
ดีบ่ล่ะมันเหมาะกับช่วงวัยเพิ่นนี่ดีเด้15ฮอด34ช่วงต่อไปก็คืออายุ35ฮอด59ปีบัดนี้เพิ่นก็สิคัดกรองคือกันกับช่วง15ฮอด34หั่นล่ะแต่ว่าเพิ่นสิไปเพิ่มการคัดกรองความเสี่ยงการเกิดโรคเบาหวานอายุเริ่มหลายเริ่มเสี่ยงแล้วบัดนี้อวัยวะมันสิเริ่มถดถอยแม่นบ่ล่ะ หัวเมืองถ้าระดับน้ำตาลในเลือดสูงนี่เพิ่นก็สิออกรายงานไปส่งต่อเด้เพื่อส่งต่อให้กับแพทย์ไปให้เฮาไปพบแพทย์ต่อไป แล้วก็มีการประเมินความเสี่ยงการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดอันนี้เป็นโรคอันตรายบัดเถาะ
โอ้ที่ว่าเห็นอันสุ่มเส้นเลือดในสมองแตกหลายคนนะแม่นบ่คุณหมอ
นี่ล่ะนี่ล่ะ
แบบนี้ก็ดีเนาะอันสุ่มบัตรทองหลังเทือสมัยแต่กี้แต่ก่อนนะเห็นแต่แม่ยายนะไปห้าหม้อนะไปตรวจน้ำตาลมันยังตื่นตั้งแต่ตี 5
อดข้าวอยู่เป็นมื้อ
แม่นอดตั้งแต่มื้อค่ำอยากกินน้ำก็อดเอาอยากกินหั่นก็กินขนมจักหน่อยก็บ่ได้เด้ว่าซั่นล่ะว่านะแต่ดีตวนผู้เฒ่าแล้วเสือสิไปโรงพยาบาลเนาะขึ้นรถไปอีกเสือไปฮอดก็ไปท่าคิวอยู่หั่นโอ้
จะว่าคิวที่ร้อยเท่าใดโบถ่าอยู่หมดมื้อก็มี
บีว่าแบบนี้ก็ดีได้คุณหมอคนที่เพิ่นมีสิทธิ์บัตรทองนี่นะเพิ่นได้ประโยชน์ไปเต็มๆเลยเด้ เป็นการลดโอกาสอันที่ว่าสิป่วยหลายนี่เนาะ
แม่น
หรือว่าสิเป็นโรคบ่ติดต่อเรื้อรังอันไปๆมาๆหลังคนนั้นมาฮู้สุดท้ายก็เสียชีวิตซะนี่นะเนาะ ก็ถือว่าดีหลายๆได้บีว่าเนี่ย
แม่นค่ะแม่นค่ะครูบีนอกจากการตรวจคัดกรองโรคแล้วเด้เพิ่นก็มีบริการสร้างเสริมสุขภาพป้องกันโรคอื่นๆพร้อมเด้ แล้วพวกบริการยาคุมกำเนิดจังซี่ ยาคุมฉุกเฉินจังซี่ อันแจกถุงยางอนามัยจังซี่ การตรวจการตั้งครรภ์การบำรุงครรภ์พร้อมเด้คุณแม่ตั้งครรภ์จังซี่ก็ไปรับยาอยู่ร้านยาอันนี้ได้พร้อมเด้ ประชาชนนี่ ผู้เพิ่นอยากฮู้รายละเอียดเพิ่มเติมสามารถสิสอบถามเพิ่มเติมอยู่สายด่วนของสปสช.
1330ได้พร้อมเด้ เจ้าหน้าที่เพิ่นพร้อมสิให้คำตอบอยู่แล้ว
อืม สายด่วนสกสชนี่1330ใช่ไหมครับคุณ
อืม
แม่นค่ะแม่นค่ะจดเอาไว้ในเด้อ
หมอ อ๋อ โอ้ดีเลยครับดีเลยครับข้อมูลดีๆมีประโยชน์แบบนี้นี่เดี๋ยวต้องรีบเอาไปบอกรีบไปเล่าให้พี่น้องบ้านเรานี่ได้รู้กันเยอะๆนี่
แม่น
จะได้ลดโอกาสป่วยแล้วก็ด้วยได้ป้องกันด้วยนะครับมีสุขภาพดีพร้อมกันทุกๆคนเลยนะครับ
เอ้า
อืม
ก็ดีโครงการอะไรดีๆก็อยากเอามาบอกมาเล่าให้ฮู้นำกันหั่นล่ะแต่ว่าบาดนี้ทิดแหล่เป็นหยังขึ้นหน้ายากขึ้นยากขึ้นไปกินอีหยังพิษสำแดงอีหยังมาอีก
บ่ขึ้นยาก ว่าขึ้นยากกันนะขึ้นยากนำผู้เฒ่า
อืม
<laughs> โอ้ทิดแหล่เป็นวัย15ฮอด 34ติ
บ่ขึ้นยากนำผู้เฒ่าที่ไปอัน
อืม
นี่แล้วไปตรวจสุขภาพ
นั่นหยัง
อืม
เอาหาเอาเขาให้เขาเจ้าที่ได้เตรียมเหนียวเตรียมอุจจาระไปนำบ่
อืม
ย่านเพิ่นจำซับกันติ
เดี๋ยวฝากผู้เฒ่าในเด้อ
อืม
ตลับอุจจาระนั่นอย่าไปใส่ตลับยาหม่องเด้อ
<laughs>
หามันลงกัน
เออเนาะโอ
เป็นลม้
ย
เขาเปิดยาหม่องเอาเท้าเอายาหม่องมาให้แม่นะเปิดดอกกล้วยดอกก็ดัง
ต้วยออกมาวะติ
อยากจะเป็นลมก็เรียบร้อยได้เป็นลมตัว บ่
โอ้ยทิดแหล่ก็สั่งหา
โอ้
เอาตลับมาผิด
ว่าเนาะ
อืมว่าแต่คุณหมอครับอันมีตรวจโรคเบาหวานแล้วมันมีตรวจความหวานในหัวใจบ้างไหมครับ
เรื่อง มีเดี๋ยวสิให้ครู่บีตรวจให้ดอกเอามีดมาขูดออกมึงดูครู่บีมาขูดหัวใจประหลัดมึงดู
โอ้ยตายตายตาย <laughs>
โอ้ยคักเนาะแต่ละคนนี่ตั้งแต่เลยวาเลนไทน์มานี่มีความหลากหลายติคุณประหลัด โอ
คุณป้ลัดนี่ส่งคือต้องไปตรวจเบาหวานก่อนเพราะว่าหุ่นนี่บ่ไหวแล้วเด้เดี๋ยวนี้อยู่ดีกินดีเนาะลงหมู่บ้านลงพื้นที่นี่โอ้ไถบ้านนั้นถึงคงวอกคงว่านี่เต็มไม้เต็มมือแต่ละมือนะ
ย เออ นี่ล่ะคือน้ำจิตน้ำใจของพี่น้องชาวอีสานเฮาไปบ้านใดต้องได้กินข้าวได้กินน้ำ
อืมใช่เลยครับ
มีของฝากของต้อน
ข้าวเหนียว
เห็นบ่อันเวลาแขกบ้านแขกเมืองมาลงรถปั๊บปุ๊บเพิ่นเตรียมผ้าเข้ามาไว้ถ้าผูกถ้าพันแอวน่ะเห็นบ่
ใช่ครับใช่ครับ
นี่ล่ะคือวิถีของอีสานเป็นการผูกแล้วก็พันมันบ่ผูกพันกันเอาไว้มันบ่ล่ะ
ทั้งผูกทั้งพันเลยนะครับ
คนไปบ้านนี่ก็ อันกินข้าวแล้วไปมากินข้าวนำกันบ่ฮู้จักกันมาก่อนว่าแต่เพิ่นมาเอิ้นกินข้าวหาน้ำให้เพิ่นกิน
อืม อืม ผมก็ใจง่ายด้วยครับใครชวนนี่ผมก็ไปหมดเลยครับ
โอ้แต่ก่อน
ไป วันหนึ่ง3-4มื้อก็มีครับโอ้ย
โอ้ ของแม่ละแม่ปลาลัดเพิ่นน้ำหนักขึ้นหลายเนาะตอนมาเพิ่นน้ำหนักหน่อยๆนึงแม่นบ่
อืม <laughs>
เอาดูแลสุขภาพเด้อปลาลัดอย่าให้อ้วนเด้อ
ครับ
ละครสั้นมัจจุราชที่มองบ่เห็นโตตอน ข้าศึกบุกจากบทประพันธ์ของเพชรรัตน์วังสหามือนี้ก็จบลงแล้ว ผู้แสดงมือนี้มีกฤษดากรศรีหวงศ์วิลาศโกวิแสซ้อบุญศิริจึงจรัสทรัพย์เพชรรัตน์วังระหา สนิทเสติบันทึกเสียง คุณผู้ฟังสิติดตามรับฟังละครสั้นมัจจุราชที่มองบ่เห็นโต จากชาวคณะมิตรสัมพันธ์ได้เป็นประจำ ทุกคืนวันเสาร์ เวลาทุ่มเคิ่งฮอด 2 ทุ่ม ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดขอนแก่น ระบบ FM 99.5 เมกะเฮิรตซ์ และ AM 621 กิโลเฮิรตซ์ พรพิทักษ์ แมนสิริ อำนวยการ ขวัญประชาละเริง ควบคุมการผลิต เพชรรัตน์ วังระหา กำกับรายการ จิรพงษ์ อวิรุธพานิช กำกับเทคนิค สำหรับมื้อนี้ สวัสดีค่ะ